ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับงานเหล็กนะครับผมวันนี้นะครับ งานเหล็กวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการแต้มนะครับผมนี่เหล็กบางนะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นบันไดนะครับ ก็สำหรับเข็น รถเครื่องหรือมอเตอร์ไซค์นะครับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ทำใช้เองนะครับ ก็จะเป็น บันได สำหรับยกติดรถไปง่าย ๆนะครับผม นี่นะครับผมลักษณะงานนะครับผมก็จะเป็นการแต้มนะครับผมแต้มชิ้นงานนะครับ ก็แต้ม ไม่ได้เชื่อมนะครับ ก็ถ้าเชื่อมนี่เหล็กจะต้องหนากว่านี้นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นแต้มนะครับผมแต้มแค่หน้าบนนะครับ ก็ด้านข้างจะไม่ได้แต้มนะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้เข็นรถขึ้นลงนะครับรถกระบะนะครับผม นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการแต้ม ก่อนอื่นเราจะเตรียมชิ้นงานนะครับผมแคะแซะแงะตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็แบ่งขั้นนะครับผมแบ่งขั้นไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแต้มกันแล้วกันนะครับ ว่าการแต้มงานแบบนี้นะครับ ต้อง ใช้ไฟประมาณเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับผม เราจะใช้นะครับ วิธีการแต้มลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แคะแซะแงะนะครับ ก็ใช้ไฟนะครับ อันนี้เป็น ตู้เชื่อมของ iMac นะครับผม ผมใช้ไฟอยู่ที่190 196นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เร่งอีกก็ได้นะครับ100สัก200นะครับ200 200กว่าๆนะครับ200 220นะครับผม
มองในกล้องเหมือนเราเป็นผู้หญิง I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
นี่นะครับผมก็แผลรอยแต้มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ไฟ200นะครับผมก็อันนี้นะครับมีทะลุด้วยนะครับ เดี๋ยวแคะแซะแงะ จะทำการแต้มให้ดูนะครับผมเพราะว่าลักษณะการแต้มก็จะเป็นแต้มยกแต้มยกนะครับ ก็อันนี้แคะแซะแงะบิดนะครับ เพื่อที่จะให้ เวลาเข็นรถขึ้นนะครับ มันจะมีอะไรที่เกาะหน่อยนะครับ อันนี้มันจะเรียบไปนะครับนี่นะครับ วิธีการแต้มลักษณะแบบนี้นะครับผมแต้ม เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้นะครับเราจะ เวลาแต้มนะครับ เราจะได้งานนะครับคือ3ด้านนะครับ ส่วนด้านหลังนี่นะครับ เราจะไม่แต้มแล้วนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เราจะไม่ทำการเชื่อมนะครับผมเพราะว่านะครับแค่นี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเราไปซื้อที่ตามตลาดนะครับ ผมที่ร้านที่ซื้อนะครับ ผมก็ แตกละตันนะครับแตกไว้ตามมุมแค่นั้นเองนะครับผมโอ้โหแข็งแรงมากนะครับ ก็อันนี้เราแข็งแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวก็เขาจะว่าเอานะครับผมก็แต้มเสร็จแล้วยังไงก็ต้องเจียนะครับ เพื่อที่จะดูงานนะครับว่ามันเรียบร้อยหรือเปล่า ถ้าไม่เรียบร้อยเราก็ต้องทำการเชื่อมอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ครับ เรียบร้อยนะครับผมแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงแน่นอน นี่นะครับผม สวยงามนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะใช้นะครับ อันนี้นะครับได้มาเป็นตัวล่างนี้แล้วนะครับนี่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยงามนะครับ ก็นะครับนี่ครับ แค่นี้เองนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับด้านล่างนี่ไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะครับเพราะว่าเราเชื่อม3ด้านแล้วนะครับเพราะว่านะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ที่ ไม่มีความรู้ก็แล้วกันนะครับ
ไม่ออกเลย
ครับก็นี่นะครับผมก็อันนี้นะครับก็จะเป็น ขั้นบันไดนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขั้นบันไดที่ถี่กว่าอันนี้นะครับผมก็ เราจะใช้เป็นรอยเหลี่ยมนะครับหันขึ้นมานะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะใช้อยู่ที่ความยาวนะครับความยาวอันนี้คือ1 เมตรนะครับอันนั้นก็1 เมตรก็คือเป็น2 เมตรนะครับก็ส่วนความกว้างของลูกบันไดความกว้างของลูกบันไดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ32นะครับ32นะครับก็อันนี้นะครับ ตัวลูกบันไดนี่ก็จะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับผม ก็ไม่ใช่นิ้วคูณนิ้ว6 หุนนะครับผม อันนี้จะเป็น6 หุนนะครับอันนี้คือ2 คูณ 1นะครับ2 คูณ 1ก็เป็นนี่ครับแบบนี้นะครับเหล็กกล่องไม้ขีดนะ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ2 คูณ 1นะครับ ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็เอามาบอกวิธีการทำนะครับใช้เองนะครับ ก็ เวลาทำนะครับผมก็ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะปาดนะครับเนี่ย เราจะปาดนะครับให้รับกับถนนนะครับปาด slope ลงไปเลยนะครับแต่อันนี้รถผมสูงนะครับเดี๋ยวก็จะปาดให้ลึกอีกหน่อยนึงนะครับผม ก็นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้พ่นสีแค่นั้นเองนะครับก็ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับผมนี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวเดือยพาดนะครับตัวล่างนี่นะครับ ตัวเดือยพาดที่รถนะครับผมก็ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่พื้นนะครับก็ปาดจนเหลือเล็กเลยนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ จะต้องพับเข้าหากันได้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับ พับเข้าหากันได้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับเวลายกเวลาอะไรนะครับจะได้ง่ายๆนะครับก็นี่นะครับลักษณะพาดแบบนี้นะครับผม นี่ครับตัวสันหลังนะครับจะต้องเสมอกันนะครับนี่แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เท่ากันเด้นะครับ ก็เวลารถขึ้นนะครับผมก็ จะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่า รถสกูตเตอร์นะครับผมก็ขึ้นได้นะครับ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับผมก็สามารถเอารถขึ้นรถลงได้นะครับผมก็ เวลาเราไปไหนนะครับผมก็ แคะแซะแงะนะครับก็ทำนะครับทำให้ดูนะครับเห็นซื้อกันแพงนะครับผมก็ถ้าทำใช้เองก็ไม่กี่บาทนะครับผม นะครับเหล็กอย่างละเส้นนะครับผม2 คูณ 1 2 คูณ 1กับเหล็ก6หุนนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมก็ถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ